คราวนี้ผมจะขอ ถามพระท่านเป็นคำถามแรก ว่า เป็นความจริงหรือไม่ครับพระท่านที่ว่าถ้าหากจะวิปัสสนาแล้วเนี่ย เราจะต้อง วิปัสสนาเอาจาก รูปนามที่ปรากฏขึ้น กับอายตนะเท่านั้น นะครับสำหรับใน ความเป็นจริงของลูกๆของพระท่าน ซึ่งเป็น ยังอยู่ในขั้นที่จะต้องอาศัยรูป ทำฌานโดยอาศัยรูปเนี่ยซึ่งยังไม่อยากถามถึงเรื่องอารูปแล้วกันนะครับ อารมณ์วิปัสสนานั้นจำเป็นไหมครับที่จะต้องกำหนดพิจารณา รูป นามที่เป็นตัวแท้จริงเท่านั้น หมายความว่าไม่ใช่รูปนามตัวปลอม ที่ไม่เคยปรากฏขึ้นทางตาหูจมูก อะไรต่างๆนานาซึ่ง การไม่เคยปรากฏแท้จริงเนี่ยมันจะอยู่ในขณะเรานั่งหลับตาพิจารณา นะฮะ ซึ่ง ผมก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่าถ้าตอน เข้าไปอยู่ในขณะนั่งหลับตาภาวนานั้นเนี่ยเขาจะพิจารณานามรูปอะไร นะครับท่านอันนี้คำถามข้อที่หนึ่งครับ
นามรูปสัญญาเขาดิเขาก็กำหนดอะไรขึ้นมากำหนดเขาก็พิจารณานั้นไป ถูกแล้วที่พูดมาถูกแล้ว
กำหนดที่สัญญา
ต้องกำหนดสิ่งที่มีอายตนะถ้าไม่มีอายตนะ
ครับ
เมื่อไม่มีผัสสะอายตนะไม่เกิด ต้องมีผัสสะและมีอายตนะ นะมีอายตนะมีผัสสะและมีอายตนะแล้วจึงจะเกิดสิ่งหนึ่งซึ่งสิ่งนั้นก็คือเวทนา สิ่งนั้นก็คือเวทนา
ครับ
รูปนามอายตนะผัสสะเวทนา อันนั้นคือเวทนาก็พิจารณาเวทนาได้ ถ้าใครที่ยังจะไปหาเรื่องเบี้ยว หนีเบี้ยวอะไรอะไรออกไปจากเวทนา ก็นั่นก็ตะแบงเปล่าๆเสียเวลา พระพุทธเจ้าจึงย่นย่อเข้าไปหาจุดให้พิจารณาและให้เรียนรู้รู้เวทนาให้จริงรู้จักเวทนาให้ชัดเจน ว่าเวทนาคืออาการอย่างไร อาการที่มีการกระทบสัมผัสขึ้นมาแล้วก็เกิดตรรกะ เกิดสิ่งที่เริ่มเกิดตรรกะ แล้วก็พิจารณาตัวตรรกะนี่แหละ ทำวิตกะ ให้เป็นสังกัปปะ แต่สังกัปปะเป็นสัมมาสังกัปปะก็จบ ตรรกะมาแล้วมันก็ดำริเริ่มคิดเริ่มไตร่ตรองเริ่มมีความคิดความอ่านอะไรต่างๆนานา ก็พิจารณาในนั้น หาตัวพิเศษคือตัวที่มันไม่ใช่จิตสะอาดมันไม่ใช่จิตแท้ๆมันไม่ใช่จิตจริงๆแต่ไม่ควรจะใช้คำว่าจิตเดิม ใช้คำว่าจิตแท้ๆคำว่าแท้คือจิตจริงๆแต่จิตเดิมคือจิตเก่าๆนี่ไม่ใช่จิตเก่าๆเป็นจิตอวิชชา
ครับ ครับ
จิตเก่ากับจิตเดิมเอาจิตเดิมแท้กับจิตเดิมกับจิตแท้เนี่ยต่างกัน จิตแท้คือจิตจริงๆจิตแท้ๆส่วนจิตเดิมเป็นจิตเก่าๆจิตที่มันมีกิเลสมาก่อน จิตธรรมดาจิตเดิมคนที่ยังเกิดมายังไม่ได้ศึกษา อวิชชาทั้งนั้น มีกิเลสผสมได้ ถูกกิเลสครอบงำมาทั้งนั้น เมื่อมารู้จัก จิตที่มันเกิดมาแล้วก็วิจัย แยกแยะวิตกวิจารณ์แยกแยะได้ เอาตัวอาการของกิเลสที่มันผสมอยู่ ขึ้นมารู้หน้าได้ว่าโอ้ยเจ้านี่นี่มันอาการกาม เจ้านี่นี่อาการปฏิฆะ ก็มีสองตระกูลใหญ่ หยาบกลางละเอียดหรือเกิดไปจากลีลาแต่ละเหตุปัจจัยที่เป็น ตัว เหตุร่วมปัจจัยร่วม
ครับเพราะนั้นครับ แล้วคราวนี้จากประสบการณ์ที่ผมเคยบวชอยู่ในพระวัดป่ามา13 เดือนนะฮะ
13 เดือนนะ
13 เดือนครับเกินปีไป1 เดือน ตอนแรกก็ว่าจะบวชพรรษาเดียว ในบวชแล้วก็เอาให้คุ้มเลยก็เลยยาวเป็น13 เดือน ก็คือท่านอาจารย์ก็อบรมในขณะที่อบรมนะผมก็ รู้สึกว่ามันยังไม่ได้มีรูปนามแท้จริงปรากฏขึ้นมานะ ท่านก็สอนให้ เสมือนกับว่า ซ้อม เหมือนนักมวยซ้อมกระสอบทรายเอาไว้ครับท่าน เช่นซ้อมการพิจารณาอสุภะ ก็พิจารณาอสุภะ อยู่แต่ในภวังค์อย่างเดียวไม่ ได้มีไปปรากฏรูปนามที่จะเห็นความน่าเบื่อหน่าย
ไม่ปรากฏได้ไงตาคุณมีอยู่ทนโทษ มองอะไรเห็นเจอรูปแล้ว หูคุณก็ไม่หนวกอะไร
ฮะ
เสียงก็ได้ยินตลอดคุณก็จะกำหนดเสียงอันไหน กำหนดเสียงอันไหนก็พิจารณา
ฮะ
รูปก็ได้เห็นเสียงก็ได้ยินจมูกก็ได้กลิ่นลิ้นก็ได้รสถูกสัมผัสตรงไหนก็ได้สิ่งที่เป็นนามไม่รู้ ทั้งนั้นน่ะ
ครับ
จะไม่ได้ไง
แล้วถ้าสมมุติว่าการฝึกซ้อม อยู่ในภวังค์เนี่ยครับซ้อม ทำให้จิตมัน เคยชินกับอสุภะบ่อยๆมีส่วนดีไหมครับที่ว่าเวลาจะไปภาษาของจริงแล้ว กำลังที่เคยฝึกซ้อมไว้ในใจเนี่ย
ไม่เหมือนกันนะ
มันได้เป็น
ไม่เหมือน เพราะว่าการซ้อมวิธีซ้อมสมถะกับวิธีซ้อมวิปัสสนาเนี่ย ซ้อมกันคนละแบบเลยนะเหมือนมวยไทยกับมวย
ครับ
สากลเลย มวยสากลเอาแต่ชกแต่หมัดเท่านั้นเอง ห้ามใช้อาวุธอื่นเลยชกแต่หมัดอย่างเดียว
อ่า
เหมือนสมถะ แต่ วิปัสสนาเนี่ยเหมือนมวยไทย ได้ทุกอย่างในศอกเข่า ถีบเตะ ได้ทุกส่วน ยกเว้นกัด
<laughs> ครับ
<laughs>
แล้ว แล้วก็ห้ามถุย
มัน ห้ามกัดห้ามถุยเท่านั้นเอง วิปัสสนานั้นหมายความว่า สามารถที่จะยับยั้งกิเลสได้ ด้วยวิธีรู้อย่างชัดเจนที่สุดตื่นรู้อย่างเต็มที่ที่สุด นั่นเรียกว่าการ กำจัดกิเลสด้วยปัญญาด้วยวิปัสสนา ส่วนสมถะนั้นเขาว่าก็จะกำจัดกิเลสด้วยการนิ่งที่สุดหยุดคิดที่สุดไม่รับรู้อะไรที่สุด มันคนละทิศทางเลย180 องศาเลย คนละทางคนละ180 องศาดีเนี่ยจะได้แยกแยกให้เขาฟังว่าไปงมงายอยู่กับไอ้สิ่งผิดมาเป็นทุกข์อยู่ตลอดเวลา ได้ไง โอ้ มันคนละขั้วคนละทางกับศาสนาพระพุทธเจ้าเลย มันไปกันใหญ่ พระพุทธเจ้านั้นท่านรู้จริงรู้จริงรู้แจ้งวิปัสสนาแปลว่าความรู้แจ้ง รู้ยิ่งรู้จริงรู้แจ้งรู้ชัดเจนเลยว่าโอ้สัมผัสมาตื่นเต็ม ทั้งตาหูจมูกลิ้นกายใจรู้หมดจักขุ ปัญญาญาณวิชาอาโลก ทุกอย่างเห็นพร้อม เสร็จแล้วเราก็รู้กิเลสแล้วก็เกิดปัญญาญาณปฏิภาณปัญญาญาณ ลึกซึ้งเห็นความจริงตามความเป็นจริง
อ่าแสดง
ว่าอันนี้มัน จิตของเราได้สงบแล้ว ไม่มีกิเลสเข้ามาปรุงร่วมแล้ว เห็นความจริงอย่างเป็นความเป็นจริงโดยในเดียว
สาธุ
สภาพเดียวเลย
พรุ่งนี้นะ
ไม่มีกิเลสอะไรเข้ามาทำให้เขวให้ไขว่ให้
ไม่แน่เนี่ยร่าง จะ
แปลง
ยังไม่แน่นะ
ไปจากความจริงเลย
อันนี้ก็จะค่อนข้างเป๊ะ
ทีนี้ก็กิเลสเข้ามากวนนี่แหละ คุณจะ
ยังไงแกจะแจ้ง
เอาออกได้ยังไงมีอุบายเครื่องออกได้ไง
บ่นอยู่ มันช้า
ใช่ค่ะตรงนี้แหละค่ะ ในขณะที่เราเจอประจำ
อุบายเครื่องออกคุณก็ต้องรู้ความเป็นจริงให้ได้
พอดี อาจจะไป
ความเป็นจริง ความเป็นจริงนั้นก็จะต้องรู้จักอารมณ์
ยังไม่แน่ นานแล้ว
พระพุทธเจ้าก็ ตรัสรู้อารมณ์ว่าถ้ามันมีผลัก
มันเป็นยา
หรือมีดูด
ที่รู้สึกว่า
ถ้าอารมณ์มันพอใจมันจะดูด ถ้าอารมณ์ไม่พอใจมันจะผลัก ก็อย่าให้มันเกิดอารมณ์ดูดกับอารมณ์ผลักอ่านอารมณ์หรืออ่านเวทนานี่ให้ชัด จนกระทั่งคุณเห็นว่าโอ้โหแต่ก่อนนี้เรา เจอแล้วแม่มันดูดดึงเลยชอบจังเลยอยากได้จังเลย พอรู้แล้วก็ วิปัสสนาหรือว่าเรียนรู้ว่าโอ้ กิเลสทั้งนั้นนะมันอยากได้ก็เห็นว่ามันอย่างนี้ก็คืออย่างนี้คนอื่นเขาก็เห็น คนอื่นก็บางคนก็ไม่อยากได้เลย ก็ชังด้วย แต่เราชอบ มันก็เป็นเรื่องของจิตต่างจิตต่างใจที่มีกิเลสต่างกัน แต่สิ่งจริงก็เห็นอะไรก็คืออันนั้นอย่างนั้น เป็นของมันตรงตรงอย่างเดียวกันโดยสัจจะมันเป็นอย่างนั้น นั่นคือสัจจะ ส่วนอารมณ์คน ต่างต่างนาต่างนานา ชอบมากชอบน้อยไม่ชอบมากไม่ชอบ น้อยน้อยอะไรก็แล้วแต่ นะ พระพุทธเจ้าก็ถึงบอกว่านี่แหละ เรียนรู้ว่านี่ลดไอ้ที่มันชอบมันชังหมดเราไม่ได้จิตเห็นความจริงตามความจริงก็คือปัญญาฉลาด เห็นฉลาดอ๋อ เราโง่โง่ตรงนี้โง่เป็นสองแท้จริงมันเป็นหนึ่ง เอกคตา มันหนึ่งเท่านั้นแหละมันไม่มีสองเสริมอะไรหรอก เพราะงั้นมันเป็นสองมันก็คืออวิชชากันทั้งนั้น ด้วยอารมณ์แล้วก็ทะเลาะกัน ต่างคนต่างเห็นไม่ตรงกันก็ทะเลาะกัน เท่านั้นเองสงครามเกิด เพราะถ้าเผื่อว่ามันไม่ทะเลาะกันต่างคนต่างเห็นความเป็นจริง ต่างเห็นความเป็นจริงไม่ทะเลาะกัน ไม่มีสองเลยไม่มีแยกเป็น พอใจไม่พอใจชอบไม่ชอบไม่มี ก็ต่างคนก็ต่างรู้ความจริงตามความเป็นจริงตรงกันอันนี้ ควรอันนี้ไม่ควรก็ จบ ไม่มีตัวเรา พอมีชอบมีชังก็เกิดตัวเรา ตัวเราก็จะดูดเอามาให้ตัวเรา ถ้าไม่มีตัวเรามันก็ไม่มีดูดมาให้ตัวเรา ก็ทำตามที่ควร ควรจะมีก็ได้ตามสิทธิตามสมควรเหมือนพืช พืชมันก็ไปเรื่อยๆทำตามภาษาของมันไปก็ อะไรที่มันเกี่ยวข้อง ที่มันเอาได้ ไม่ไปรบราฆ่าฟันสู้กับใคร ใครมาทำร้ายมันมันก็ตายมันก็ไม่ไปทำร้ายใครตอบมันก็ไม่พยาบาท ไม่พยาบาทไม่รักไม่ชังอะไร เป็นชีวะที่ ไม่มีพิษไม่มีภัย ท่านเอาคุณลักษณะของความไม่มีพิษมีภัยนี่ มาทำกับจิตจิตนิยามมาทำกับจิตของคนเหมือนกัน ให้มันเป็นคนไม่มีพิษไม่มีภัย เมื่อจิตที่ไม่ไปใช้ ไม่แยกเอาพลังงานไม่เอาแคลอรี่ของ จิตเนี่ยไปใช้ในทางเป็นพิษเป็นภัยเป็นอะไรอะไรเป็นสงคราม กับอะไรแล้ว เราก็ได้พลังงานมาคืน ก็เอาพลังงานนั้นมาใช้ในทางที่เป็นกุศล เป็นในทางที่ประเสริฐเป็นในทางที่ดีงาม ก็เป็นผู้ที่ นักเศรษฐศาสตร์ชั้นสูงสุด ทำความสูญเสียให้ น้อยเด่น น้อยจนกระทั่งไม่มีความสูญเสียทางจิตมีแต่ความเจริญมีแต่ความกำไร